เอ๊ะ เอาเอาปลาทูไปก่อน เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยฮะ <laughs> อันนี้คือกองข้าวสารนะครับ มันเปียกน้ำ <laughs> พวกนี้ที่ห้ามมาขี้ใส่ก็แล้วกัน เห็นอะไรแปลกๆเนี่ยต้องเป็นที่เล่นแมวหมดเลย โดยเฉพาะสมหวัง <laughs> สมหวังงง มันคืออะไร
แต่เขาว่าที่เป็นหลุมๆอ่ะต้องเป็นรอยเท้าไว้
ฮะ รอยเท้าใคร
รอยเท้าใครไม่ต้องสืบเลย
<laughs> ไม่ใช่ทรายแมวนะครับ ไม่เป็นกองข้าวสาร
รอยเท้าใครไม่ต้องสืบเลย
ปาเราไปเปิดหลังบ้าน เปิดหลังบ้านให้แมวไปเล่น จะสงสัยอะไรกันเนี่ย อืม น่ะ ไปเปิดหลังบ้านแล้ว มันเขาจะไปหน้าบ้านกันแล้วนะ อืม พาสว่างไปหลังบ้านนะสว่างพาน้องไปหลังบ้านปะ ไป เราไปหลังบ้านดีกว่า เออน่ะ เห็นไหมเอาไปไปแล้วแล้ว ไป เปิดหลังบ้าน มา ฝนก็เพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่เอาไว้มาก็คือมากันหมดนะครับ <laughs> อึ๊บอืม อันนี้ยังไม่ได้ปรับเพิ่มเติมนะครับ เป็นอันเก่าอยู่ อ้าวสมหวังไม่ได้มากับเพื่อน มีแต่เด็กๆมากันเลย เอาไว้ไปไหนแล้ว นั่งเฝ้าลูกๆกัน ชึบชึบ <laughs> ที่ขูดเล็บแมว หืมหืม หืม จะเปลี่ยนเหรอ <laughs> อันนี้ เสือสองตัว จึ๊บ หืม ชึบ อ๋อ ตอนนี้หมีโคล่าเรามาแล้วนะครับ หมีโคล่าอุ้ยอ้ายกว่าเพื่อนเลย เพื่อนเขาวิ่งเร็วมาก โดดได้ไหม โดดกับเขาได้ไหม อึ๊บอึ๊บนี่ อย่าท้า อย่าท้า สมหวังว่าอย่าท้านะ <laughs> หืม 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 เป็นไง เอา อีกตัวกินหญ้าแล้ว อร่อยไหมหญ้า ฮะ อร่อยไหมหญ้า บุญหลาย กินหญ้าหรือกินพริก <laughs> กินยอดหญ้านะครับ <laughs> หืม เสียงอะไร เสียงอะไรเอ่ย <laughs> กลัวแล้ว วิ่งเข้าบ้านแล้ว
อืมไม่เป็นเหยื่อใจ